สวัสดีครับมาแกะกล่องแนะนำสินค้านะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะดูว่า เป็นอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น หัวเชื้อน้ำมันเครื่องนะครับ omega 909 นะครับ นี่นะครับ ก็ สำหรับใส่ รถยนต์นะครับ1หลอดต่อ1คันนะครับ อาจจะมีวิธีใช้อยู่ ตรงข้างหลอดนะครับวิธีใช้นะครับ ปริมาณ 45 ml นะครับ ก็ช่วย เพิ่มประสิทธิภาพในเครื่องยนต์นะครับ มันเป็นคล้ายๆวิตามินนะครับ เสริม เป็น Active 22 ชนิดนะครับ ใส่กับรถยนต์ได้ทุกชนิดนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็ใส่ได้นะครับ ก็มีปริมาณการเติมอยู่นะครับ ครับท่านใดสนใจผมจะมีลิงก์ใต้วิดีโออยู่นี้อยู่นะครับ ก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ